สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่สวน นี่ผักเอ่อ เคล เคนนะคะ ผักเคล ผัก ภาษาเยอรมันเรียก Grünkohl นะคะ คือเอ่อเป็นโคนขนาดใหญ่เนาะ ก็ตอนนี้มันก็ต้นต้นอายุหนึ่งปีนะคะ ก่อนที่ หน้าร้อนเนี่ยเขาจะชอบเป็นเพลี้ยเนาะ เก็บยากทานยาก ตอนนี้ออกมาใหม่ๆอากาศกำลังเย็นเลยค่ะ ก็ บางต้นก็ตัดไปแล้วเนาะ บางต้นก็เนี่ยค่ะ เหลือ แล้วก็จะเก็บยอดเก็บดอกนะคะ ไปลวก ไปสะดุ้งน้ำร้อนนะคะ สะดุ้งน้ำร้อนแล้วก็แช่แข็งไว้ทานนะคะ แล้วก็ใบนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเวลาก็จะเก็บใบนะคะ ไปต้ม อ่า ไม่ได้ต้มละค่ะ ลวกไว้เนาะ แล้วเสร็จ เวลาว่างๆก็ทำแกงขี้เหล็กทานกันนะคะ ซึ่งร้านอาหารไทยนะคะ เขาเคยทำแล้วก็คู่สร้างคู่สมได้เอามาลง ให้คนไทยได้เห็นนะคะ บางคนก็ ชอบทาน มากเลยค่ะ นะคะ แกงขี้เหล็กยังอร่อยเลยค่ะ โอเคนะคะ เก็บผักนะคะ นี่ค่ะ ผักที่ลวกเสร็จแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราลวกแค่แค่สะดุ้งน้ำเนาะ สะดุ้งน้ำร้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ล้างน้ำเย็นรอบหนึ่งแล้วนะคะ ยังอุ่นอยู่เลย <laughs> อ้าว ส่วนที่เป็นใบนะคะ เนี่ยค่ะ ลวกแล้วยุบแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ปั้นเป็นก้อนเนาะ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกเหมือนกัน และนี่ก็คือ ผลที่ ได้จากการลวกนะคะ เพื่อสะดวกในการนำมาใช้นะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงพลาสติก นะคะ แพ็คละมื้อไปนะคะ แพ็คละครั้งละคราวนะคะ ไม่ได้มาใส่ถุงใหญ่ๆแล้วมาแยกตอนมันแข็งนะคะ เวลาเราออกมาใช้ อ่า เอาไปแช่แข็งไว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อความจำเป็นเมื่อต้องการใช้ก็เอาออกมาทีละถุงนะคะ ตัดปากถุงแล้วก็ โยนผักลงในน้ำร้อนได้เลยนะคะ เป็นการลวกทีนี้ก็เอาให้ถึงที่พอใจละค่ะ ลวกนานๆมันก็จะ เปื่อยมันก็จะทานง่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลวกนานๆมันก็จะเปื่อยก็จะยุ่ย ไอ้ส่วนที่เป็นใบเนี่ยนะคะ ก็ เอาออกมา ใส่น้ำร้อนเหมือนกันนะคะ ก็เทใส่น้ำร้อนแล้วก็ ลวกแล้วก็หั่นหั่นหั่นจะผัดจะแกงได้เลยนะคะ ทันทีเลยเนาะ เอาแบบว่าถุงละมื้อนะคะ ถุงละเอ่อ ถุงละหม้อ ถุงละคราวว่างั้นเถอะ ถ้าถ้าทานคนเดียวก็จัดเป็น นะคะ ถุงละวัน ถุงละแพ็คไปนะคะ แพ็คละวันไปนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชม หากชอบก็กดไลค์ หากใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ